ก็มาเดี๋ยวเราจะมาหาห้องเล่น จะหาห้องเล่นหรือว่า เปิดรับคนข้างนอกมาดีนะ โอเค ทำเป็น Public ดีกว่า คือผมไม่ค่อยชอบที่จะไปแจมห้องชาวบ้าน บางทีแบบเล่นไม่ถูกใจเขา
The Galactic War,
เขาเตะเอากลางเกมอย่างเงี้ยมันเสียเวลานะ
a battleground awaiting your heroic intervention.
เพราะงั้นเนี่ยผมจะ
Choose any of the available operations, however.
เปิดห้องเล่นเองดีกว่า แล้วถ้าใคร อยากจะมาจอยเนี่ย
Each one you complete is a paving stone on the road to liberty.
ก็ เปิดรับผู้ชมทางบ้านเอาแล้วกันนะ โอเค ก็ภารกิจที่ผมจะเล่นเนี่ย
But one mission remains.
ตอนนี้ก็จะมีทำลายยานนะ แล้วก็ อะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะมาแบบมาเป็นเวฟ
Initiating F T L jump to the Draupnir system.
แบบไหนก็ตาม สามารถลุยได้หมดเลยฮะ มา ก็ตอนนี้ผมเลเวลแค่เลเวลสิบนะ เล่นได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็จะเล่นระดับความยากที่
F T L jump successful.
challenging
Hellpods primed. Mission coordinates locked.
ไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาเล่นเพิ่มเติมไหม แต่ก็ challenging เล่นคนเดียวมันไม่น่ายากอะไรมากมาย ถ้ายังไม่มีคนมาแจมก็ลุยโซโล่เลยแล้วกันนะ โอเค อืม ภารกิจย่อยอยู่ตรงนี้นะ เพราะงั้นเนี่ยผมจะลงตรงนี้เลย แล้วก็อาวุธ
Allied destroyer has joined squadron.
ก็ เอาเป็นสิ่งที่ผมชอบแล้วกัน เป็น grenade
Engaging orbital thrusters.
แล้วก็ Gatling แล้วก็ Mortar มีคนมาแจมหนึ่งคน
Orbit synchronized.
สองคน เลเวลสี่สิบ
Engaging orbital thrusters.
แล้ว เอ้ย แล้วมันไป grenade ของผมไปตกอยู่ตรงจุดที่มันไม่ควรที่จะตกด้วย บ้าจริงผมเก็บ grenade ไม่ได้นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราทิ้งกันนั้นไปเลย
Orbital incoming.
ก็ศัตรูเยอะมากเลยนะ ตายไปแล้ว สามสี่ คนตอนนี้ มัวซัวมาก ก็ข้างหลังเนี่ย มีภารกิจที่เราทำอยู่นะ ตอนนี้เป็นภารกิจสีฟ้า โอเค มอทาโดนระเบิดทำลายแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ผมกำลัง ปกป้อง การอัปโหลดข้อมูลอยู่นะตอนนี้นะ มันก็จะมั่วๆหน่อย ทุกคนก็จะแบบกระจัดกระจายวิ่งกันเมาๆหน่อย <laughs> เรามีหน้าที่ในการคอยตามเพื่อนๆไปนะ โอเค อ็อบเจกต์ย่อยของผมไปแล้ว ตอนนี้เจ้าสีม่วงไปด้านซ้าย โอเค สีเขียวกับสีฟ้าไปด้วยกัน ผมจำไม่ได้นะว่าใครเลเวลอะไรนะ แล้วก็มั่วๆกันไป มันจะต้องมีใครสักคนที่เดินไปถูกทางกันแหละ แล้วเราก็จะดานหน้า ทำลาย <laughs> อ่า เช็ด ผมจะโยน mortar โยน mortar ดีไหม มันมีคนอยากบวกหรือเปล่าเนี่ย โอเค โยนเลยแล้วกัน ผมไม่มีใครอยากที่จะลุยไปข้างหน้ามากมาย โอเค mortar อยู่ข้างหลัง อืม โอเค ทุกคนพยายามที่จะไปทางใดทิศทางหนึ่ง ผมจะค่อยๆตามพวกเขาไปนะ เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดอะไรกันอยู่ อ่า เจ้าสีม่วงไปทางด้านซ้าย คนอื่นๆไปทางด้านขวา โอเค เหมือนว่าสีม่วงจะไปทางด้านซ้าย ผมจะไปนะ ไม่อยากจะให้เขาไปคนเดียวอ่ะ ถ้าไปคนเดียวมันน่าจะตีแตก เราจะไปด้วยกัน โอเค Area secure ก็เจ้านั่นกำลังโซโล่ไปนะ ผมจะตามเขาไปนะ งั้นเนี่ย น่าจะรอไป เราไปด้วยกันนะเพื่อน โอเค Radar Station ปีนบ่ได้
Calling in orbital strike.
แต่ละคนแม่งวิ่งไปคนละทางแล้ว อะไรก็ไม่รู้ <laughs>
Objective located. Northwest.
ต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง เอาเลยพ่อหนุ่ม
Orbital inbound.
เล่นอย่างที่ตัวเองอยากเล่นนะจ๊ะ
Sending in an eagle.
ตรงนี้มันน่าจะง่ายแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ย ผมจะไปหาเจ้าสีน้ำเงินดีกว่า เหมือนเขาอยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง อืม เอาเข้าไป อะไรก็ไม่รู้
I got the terminal.
Mission map updated.
Calling down a sentry.
Whoa shit.
Reinforcing. Orbital inbound. Requesting advanced weaponry.
เบ้ย
Bag's empty. Calling in a hell bomb.
อืม โถเพื่อนเอ๋ย <laughs> ตายกันมั่วซั่วมากเลยเพื่อนเอ้ย ไป ค่อยๆไป ค่อยๆคลาน
Requesting sentry.
กระโดดอะไรเนี่ย <laughs> มึงยิงกู <laughs> เอ้ย อะไรวะเนี่ย ชิบหายไวายวอดหมดไอสัตว์อะไรก็ไม่รู้
Reinforcing. Calling down a sentry.
ไปคานไปเพื่อนเหลือเวลาเยอะ โอ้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 เละเละเละอะไรก็ไม่รู้ ส่วนใหญ่ที่ตายกันคือยิงกันตายเว้ยเอาจริงๆนะ คือแบบยิงกันตายเละเทะมากเลยอ่ะ มันแบบมันมั่วมากเลย โอ้ย แต่ว่ากันไม่ได้หรอกเพราะแมปมันมืดมากเลย ไปผม ทลายไอ้นี่ก่อน ไม่มีมุมยิงเลยว่ะ
Mag's empty. Last reload. I need Administering meds.
โอ๊ะลงหลุม
Requesting sentry!
อืมทางปลอดภัย โอ้
How'd you like the taste of freedom?
<laughs> โอ้ย
Reinforcement budget running low.
ตายห่าหมด
Request approved. Reinforcements have been launched.
โอ้ ไอ้เหี้ยสงครามของจริง
Injury? What injury? Reinforcing! Reloading!
Mission at twenty minutes remaining.
Requesting advanced weaponry!
Main objective near your position.
Calling in reinforcements!
Reinforcement budget depleted.
Calling down a sentry.
ตายห่าหมดเพื่อนกู
Freedom never sleeps!
Out of ammo! Requesting orbital strike! Requesting tac pack. Throwing supply beacon. Calling down a support weapon. Requesting sentry. Requesting tac Dropship. Out of ammo. Calling in a hellbomb. Mag's empty. Mag's empty.
Additional reinforcement funding approved.
Last reload.
มั่วมากเลย อะไรก็ไม่รู้
Sending in an eagle.
กูต้องมานั่งคิดว่าแบบเออจะเอาไงกับอนาคตดี <laughs> เออ แล้วกูโดนเพื่อนยิงตายเนี่ยนะ Are you serious my friend? <laughs> เออฝากที่เหลือด้วยนะเพื่อนเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ภารกิจแม่งจบแล้วก็ยืนเพื่อน <laughs> โดนเพื่อนยิงตาย <laughs> โอ้ยไปกลับบ้านให้กูด้วย เหลือจะเชื่อ เจ้าสีเขียว เจ้าสีเขียวใช้ได้อยู่ สีเขียวคือ
Extraction request confirmed.
พากูกลับบ้าน แล้วก็น่าจะเรียก reinforcement ตอนนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมเพื่อน เรียกกูหน่อยเถอะ my friend โอเค กูนึกว่ากูจะ <laughs> อืม แบกมาแบบ แบกมาทั้งเกม เพื่อนแม่ง ยิงกู friendly fire my friend
我屌喐唔撚到嘅，唔撚夠輕裝。
อ่ะจีนใส่กูซะละ
喂，大佬咩料啊？我過去嘅。
อ่า
喂，仆街你真係！哇！屌你老味！
ว้าวจีนใส่กูซะละ
想我死咁，大佬，得啊！呢個重裝真係唔得。
เดี๋ยวจริงไอ้มอร์ทานี่มันเป็นปืนที่โกงมากเลยนะ ถ้าศัตรูมันอยู่ไกลๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าศัตรูอยู่ใกล้มันจะแย่มากเลย เฮ้ย ตัวพ่อมาเว้ย อืม อีกหนึ่งวิแค่นั้นแหละเพื่อน มึงแค่กระโดดกลับบ้านแค่นั้นเอง เอาบาซูก้าใครไม่รู้ยืมก่อนแล้วกัน กลับแล้วเว้ย ไปแล้ว <laughs> มั่วมากเลย เออ For democracy อย่างน้อยภารกิจเราก็ครบครันวะ ถึงแม้จะขรุขระไปบ้าง ตายไปครึ่งหนึ่ง ไม่ครึ่งหนึ่งอะเกือบหมด มันก็คุ้มค่าเว้ย For democracy my friend Adios.